โจทย์ข้อสุดท้ายกับศิลปะที่น้องๆชื่นชอบในช่วง Super Art Super Art ท้ากับทาย พี่ซุปให้น้องๆทายว่าพี่ยิปซีจะใช้ไม้แขวนเสื้อ กับไม้หนีบผ้ามาประดิษฐ์เป็นอะไรครับระหว่างหนึ่ง ไม้หนีบกันลืมหรือว่าสองไม้แขวนเสื้อกันยุง ไม้หนีบกันลืม หรือไม้แขวนเสื้อกันยุง
กันลืมไม่นี่กันลืม กันลืม
กันลืมยังไงครับปลายฟ้า
ก็ถ้าสมมุติว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันอย่างนี้อะค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะเอากระดาษมาติดไว้ตรงด้านไหนก็ได้แล้ว มันสามารถเวลาตื่นมาแขวนไว้กับตู้เสื้อผ้าเราอาจจะมองเห็นได้
ครับเขียนเตือนตัวเองพวกเราทายว่า
กันยุงค่ะ
กันยุงนะครับ จริงหรือเปล่าครับพี่ยิปซีครับไม้แขวนเสื้อนี้มีไว้ใช้กันยุงบอกน้องๆสักนิดสิครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่ยิปซีนะคะในช่วงของ Super Art นะคะพี่ยิปซีก็จะอยู่น้องๆนะคะ ตลอดทั้งเดือนมีนานี้เลยนะคะ ก็จะมาสอนนะคะทำงานศิลปะเจ๋งๆกันนะคะ มาเริ่มกันที่วิธีแรกกันก่อนเลยสำหรับวันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ 2 อย่างหลักๆ ด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ไม้แขวนเสื้อนั่นเองนะคะ แล้วก็ 2 ที่หนีบผ้า ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็จะนำมาลงสีระบายสีกันนะคะ ให้เป็นสีสันต่างๆ หลาย ๆ สีเลยค่ะ เราก็จะใช้นี่โฟมยางค่ะ จะมาวาดรูปลงไปนะคะตัดนะคะเราก็จะเอาตัววงกลมนี้นะคะ ไปแปะ กับเจ้าไม้หนีบผ้าเมื่อกี้แทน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 นะคะ ตอนนี้นะคะพี่ก็สามารถที่จะทำเสร็จแล้วนะคะ ครบแล้วนะคะ7สี7อันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาเชือกหนังค่ะ ร้อยนะคะผ่านเนี่ยเจ้าตัวไม้หนีบผ้าของเรา ขั้นตอนต่อไปนี่เรามาที่ไม้แขวนเสื้อนั่นเองสีสันน่ารักนะคะ เอามาพันค่ะ นี่นะคะออกมานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เอาเจ้าตัวเชือกนะคะ ที่เราร้อยไว้นะคะ จะเอามาร้อยกับตรงตะขอเกี่ยวตรงนี้นะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นวันต่างๆนะคะ ที่พีซีเนี่ยทำเอาไว้เพื่อที่จะติดโน้ตกันลืมเข้าไปนะคะ อย่างอันนี้อย่างสมมติพรุ่งนี้เป็นวันอะไรอ่ะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็นี่ติดเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมเป็นโน้ตกันลืมนะคะ แล้วก็ติดได้เลยหลายๆวันนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะทำนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยอาจจะดูไม่ทันนะคะ หรือว่าอยากจะเข้าไปดูวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะที่ Facebook ของ Superjeew นะคะ
สนับสนุนทุกความคิดสร้างสรรค์กับดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล